สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันค่ะ คุณฤทธิ์ทำอะไรคะ
โอ้ตัดไม้ครับ
ตัดไม้ให้พ่อตาใช่ไหมคะ
ครับ
ตัดไม้ให้พ่อตาค่ะ ป๊าบ
ได้อยู่
โอเคได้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 
เนี่ย มันบ่ได้เนี่ย
ได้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 
มันเบียดกันมันก็เลยเป็นรอย
นี่ค่ะพี่น้อง
ป้อง
จะตัดไม้ไปสานตะกร้าค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณฤทธิ์คะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแล้วทำไงคะ
อดทนครับ
โอเคค่ะ สู้ๆค่ะ
แนวหาวันที่
ครับ ล้มไปไหมเนี่ย
พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับพ่อคะสวัสดีค่ะเงยหน้าขึ้นก่อน <laughs> เฝ้าลูกเขยค่ะพี่น้องห้อนไหลขออนุญาตด้วยค่ะถอดเสื้อเลยค่ะพ่อนั่งเฝ้าลูกเขยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน
อันนี้มันได้ไหม
ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้เอาไปทำอะไรคะพ่อเนี่ย
ตกย่าง
อ๋อทำตอกย่างเฮ็ดตอกย่าง อันนี้เฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดหยังเนี่ย
นี่ก็ตกย่างแล้ว
อ๋อตอกย่างคือกัน โอเคค่ะพอยังเรากลับบ้านได้ยังคะ
กลับได้แล้ว
กลับได้แล้วป้าบเนี่ย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไปละ